หยังล่ะบ่าว
น้ำออกจากหน้าก่อน
เอาน้ำออกจากข้าว แต่ข้าวเฮาก็เริ่มสีเหลืองแน่แล้วว่าเนาะ เริ่มก้นซ้อนแล้วจ้ะถ้าแม่นมะม่วงก็เหิม <laughs> จ้ะ ข้าวก็หมองงามหมองบ่งามแล้วจ้ะ เดี๋ยว ปล่อยน้ำออกจาก ข้าวเนาะ ก็สิเอาผ้าแยงมัดใส่ปากท่อไว้จ้ะ ไปเทื่อเพิ่นมีอีปูลงเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็สิพาลงไปเบิ่งนำทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นล่ะจ้ะย่างลงไปพุ่น ที่บ่าวลานเพิ่นมัดไว้ มื้อเช้านี้ พยายามเบิ่งว่าสิมีอีปูลงบ่จ้ะ นี่บ่าวลานเพิ่นมัดใส่นี่มัดใส่ตัวนี้บ่
มันสิมัดที่ต้นไหน
ตัวใด
งาน
มัดติล่ะ
ออกกันนะ
ช่วงนี้ก็ยังสิบ่ทันได้มีคลิปเก็บเห็ดเด้อจ้ะเพราะเห็ดก็ ออกบ่ทันหลายเนาะ แต่ว่าเห็ดไข่ก็เป็นตาออกอยู่ดูสถานการณ์แต่ว่าเราก็ยัง บ่ทันได้ลองไปซ้อมเบิ่งจ้ะเพราะว่าเบิ่งพี่น้องเพิ่นก็พอได้เล็มอยู่ดอกจ้ะ เราผัดอยู่ไกลแฮงบ่าวลาวซะเนาะผัดอยู่ไกลโพด <laughs> แต่ว่าก็สิไปดอกจ้ะจักมื้อสิลงไปยามเบิ่ง อันนี้ก็เร่งเฮ็ดตะกร้าเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
ตะกร้าแล้วเรียบร้อยก็สิสานอีกไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ มัดปากไว้เดี๋ยวเราจั่งสิมายามมื้ออื่นเช้าเนาะบ่าว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเราเลาะลงไปเบิ่งเรื่อยๆแล้วจ้ะว่าสิหมานบ่สิได้อยู่ได้กินบ่เนาะจ้ะ ฮอดเป้าหมายแล้วบ่าว
คือหยัง
เบิ่งไปเบิ่ง เออได้อีปูไปไว้ ตำแจ่วไว้ ลาบไว้อ้อมก็ดีคือกันนั่นล่ะ บ่ได้หวังว่าสิเอาปลาดอก
โอ้ยเอาอยู่เด้
เอาอยู่บ่
เอาอยู่เนาะ
น่าจะเอาอึดปลาว่าซั่น ใช่ละบ่าวอุ้ย
มาเขียนนี่
พอเด้อ โอ้มาหันตกใจฟ้าเหลือมแฮงๆ
<laughs>
เอาสิเบิ่ง
แต่หินเด้
หินบ่หัวปลาหิน
ปลาหิน
ปูหินปลาหิน
เอาเลยเนาะ
เอาเลย โอ้นี่ละแนวไหนนั่นกระปูตัวหนึงในผานั่น
กระปูเปิดน้ำที่แรกมันเห็นไหลพัดมาแห้งเดียวมัน
แล้วไปปลานี่คันบ่เป็นตาเอาห้องก็บ่เอาเลยแต่ปู
ผมไปที่ลงสา
แม่นแล้วจักอันนี่
ที่เชิงบ่ได้บัดไล่กลับไป
เอาคือพาเรามาลุมแท้
เอาเขาลงมายามตัวลุมก่อนเนาะ
นี่จ้ะเขาเริ่มเหลืองแห้งแล้วจ้ะ หางนกกระจอก หางนกกระจอกนกกระจิบกระจาบบ่บ่าวอันเดียวกันอยู่บ่ แล้วก็สิกลับขึ้นไปถึงพุ่นแล้วจ้ะ ฟ้าก็เหลือมแห้งแล้ว
มันขาดเด้อขาด
ทางพาพี่น้องมาย่างเลาะย่างเบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศฝนตกลิ่นๆแต่ตอนนี้ฝนยังลงเม็ดอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาก็ บ่ทันได้เข้าป่าหาเห็ดก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเพื่อว่า สิได้เห็นหน้ากันนะจ้ะ รอไปเรื่อยๆเบิ่งเขาหมองงามหมองบ่งาม เดี๋ยวก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งพู้นหมองบ่ลานว่าอยู่ข้างบนพุ่นจ้ะ เอาเร็ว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 ฝนมาแล้ว นี่จ้ะโอ้ยทั้งบาทคืมแห้ง ขาวมาแล้วบ่าวพุ่น ขาวโพลนมาเลย มาเร็วมาเร็วมายามเบิ่ง มีหยังบ่นี่ โอ้โหตกตกหลุมตกหลุม เกือบล่ม เบิ่งมีหยังบ่
น้ำเท่าไหร่ครับ
ไหลค่อยๆแต่ว่าแนมเห็นอีปูเป็นตามีก็หลังของหันอยู่
เจ้าปูไปยัก
เออปูนี่แหละฉันต้องชอบ
ปูหลายเดิน
ได้ออมเสียบเพียงจะได้บาปูยามนี่ ข้าวใหม่ปลามันปูมัน อุ้ย ปุ่น ปูปูอ่อนตัวเลย ให้ดูหน่อย
ที่ปูอยู่
โอ้ยปูหลายเติบอยู่จ้ะเอาเท่เท่เอาเท่ พอได้ออม สาวสนองขวตามเจียวโอ้แสบขนาดนั้นวะเนาะมันแฮะอุ้ย
โอ้ปลา เดี๋ยวเขาเลี้ยง
พอเดียวพอเดียว น้องสุดท้ายแล้วจ้ะ ปล่อยน้ำออกไว้เพื่อให้เขาแก่เร็วๆจ้ะจะได้กินข้าวใหม่เร็วๆ เขาเบิดดนแล้วจ้ะ โอ้มันก็ได้หลายอยู่เนาะ แต่ปูพระประเทศ พาพี่น้องเมื่อแล้วฝนตกแห้งแล้วลงมาคักแล้วฟ้ากระเลื่อม อุ้ยนะจ๊ะ อู้เด้ออมบักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ หน้าสนองก็สิหลายกันมีปูนี่แหละจ้ะ <laughs> ปลาคือสิบ่มีปลาจ้ะ
มันจะปูนี่ละ
เดี๋ยวสนองพาพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้ะ ฝนลงเม็ดมาแห้งแล้ว